12 ที่เที่ยวนาโกย่าที่แบบนี้มันต้องไป คัดมาแล้วกับ 12 ที่น่าสนใจในนาโกย่าที่ใครไปเที่ยวนาโกย่าแล้วไม่ควรพลาดฮะ เริ่มที่ที่แรกเลยฮะนี่ Flight of Dreams อันนี้ตั้งอยู่ใน Terminal 2 ของสนามบินชูบุเซ็นแคลร์นะฮะ เมื่อเราไปถึงนาโกย่าพอลงเครื่องปุ๊บรับกระเป๋าเสร็จแล้ว สามารถลากกระเป๋าเดินข้ามไป Terminal 2ฮะไปดูเครื่องบินโบอิ้งของจริงแบบใกล้ชิดแบบนี้เลยนะ ใครที่ชอบเครื่องบินนี่ บอกเลยว่าห้ามพลาดน่าสนใจมากๆนะเนี่ยแล้วที่สำคัญสามารถ เข้าไปดูถึงส่วนที่เป็นห้องนักบินแบบนี้แบบใกล้ชิดได้เลยนะผมบอกว่าเด็กๆที่ชอบมากนะ แล้วก็ใครที่ชอบเครื่องบินนี่inspire ดีจริงๆเนี่ยหน้าตาของนักบินเป็นแบบนี้เลยนะ เข้าชมฟรีฮะ นี่ แล้วก็ที่ตึก Terminal 2นี่ก็ยังมีร้านอาหารเพียบเลยนะ ใครจะลงเครื่องมาแล้วเนี่ยก็หิวๆก็แวะทานก่อนได้ นี่มาดูเครื่องบินโบอิง แบบใกล้ชิดแบบนี้เลย นี่ฮะ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจก็คือตรงมุมที่ขายของที่ระลึกด้านล่างนี้นะฮะ นี่เขาก็จะเป็นของที่ระลึกที่เกี่ยวกับเครื่องบินนะ หลายอย่างมากเลยน่าสนใจมากๆนี่ใครชอบก็ลองดูนะฮะ ไปต่อกันที่นี่เลย Port of Nagoya Public Aquarium ฮะหรือว่า Aquarium ของ Nagoya นั่นเอง ต้องบอกว่าที่นี่ใหญ่มากๆนะ ก็มีทั้งส่วนทั้ง indoor outdoor แบบนี้เลย แล้วก็ที่ห้ามพลาดก็คืออย่าลืมมาดูโชว์น้องโลมาน่ารักน่ารักฮะ นี่ต้องบอกว่า อลังการงานโชว์จริงที่นี่ เราก็ได้ดูแบบใกล้ชิดด้วยนะเนี่ยในบ่อฝึกก็จะอยู่ข้างๆกับ stadium ที่เรามาดูเลยนะ เนี่ยก็จะเห็นน้องซ้อมกันก่อนโชว์จริง ๆ ด้วยนะ โอ้แบบใกล้ชิดจริงๆแบบนี้เนี่ย นี่น้องน่ารักมากๆเลยนะ นอกจากนี้เนี่ยที่นี่เขายังมีเจ้าปลาวาฬเบลูก้าด้วยนะ ที่แบบว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สัตว์ยอดนิยมของที่นี่อ่ะนี่ได้เห็นแบบใกล้ชิดแบบนี้เลยนะ นี่ น่ารักมากๆ ส่วนโซนด้านในเขาก็มีหลายโซนเลยนะ ก็สามารถลงมาดูแบบตู้ปลาแบบมากมายแบบนี้ได้เลย เป็นหนึ่งที่หนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ถ้าใครมาเนี่ย แนะนำให้ซื้อพาสแบบที่เข้าได้สี่สถานที่รอบๆอควาเรียมนะ มันก็จะรวมสถานที่น่าสนใจที่เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะถือว่าซื้อพาสเข้าได้สี่ที่นี่คุ้มไปเลย แล้วก็ใครจะมาเผื่อเวลานิดนึงนะที่นี่ใช้เวลาค่อนข้างเยอะดีนะ สามารถเดินเล่นได้แบบครึ่งวันได้เลยนะ นี่ฮะบรรยากาศโดยรอบของอควาเรียมกว้างใหญ่มากๆนี่ เดี๋ยวจะไปตรงนี้กันต่อฮะ นี่ ฝั่งนู้นเห็นเรือสีส้มนี่ไหมฮะ นี่เลย The Fuji Antarctic Museum ฮะนี่ อันนี้ก็คือจะเป็น museum ที่เขาใช้เรือจริงๆทั้งลำเลยนะเป็นเรือที่ใช้งานจริงๆในสมัยก่อนนะ เอาเข้ามาจำลองห้องต่างๆให้เราได้ชมกันนะนี่ซึ่งก็ให้เราเดินขึ้นมาเที่ยวบนเรือได้แบบนี้เลยนะเนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศเรือจริงๆในสมัยก่อนเลยว่าเป็นยังไงนี่แบบนี้แล้วก็แต่ละห้องเนี่ยเขาก็จะมีจำลองไว้ด้วยนะว่านี่แต่ละห้อง ลูกเรือเขาอยู่กันยังไงทำงานกันยังไงนี่ฮะนี่มีหุ่นจำลองแบบนี้นี่ดูห้องพยาบาลเนี่ยนี่มีหมอมีคนไข้ด้วย นี่ ก็เดียวว่าเดินเพลินๆได้ทุกห้องเลยนะนี่ห้องตัดผมไหมโอ้ สะดวกดีฮะเดินบนเรือลำนี้ เรือนี่เขาก็มีหลายชั้นนะนี่เราขึ้นมาด้านบนสุดที่เป็นห้องบังคับการนี่ก็ขึ้นมานั่งถ่ายรูปกันได้เลยนี่ได้รูปเก๋ๆไปแน่นอน แล้วก็ตรงดาดฟ้านี่ฮะเขาจะมีเฮลิคอปเตอร์จอดอยู่ด้วยนะสามารถเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆได้ด้วยแล้วก็ด้วยความที่อยู่ริมทะเลแบบนี้บรรยากาศดีมากฮะ ไปต่ออีกหนึ่งที่ครับนี่ใช้ pass เข้าได้เลยนี่ฮะ Nagoya Port Building ฮะเป็นตึกที่อยู่ใกล้ๆกันนะฮะเดินมานิดเดียวก็ถึงแล้วนี่ขึ้นมาชมวิวอ่าวนาโกย่าแบบ360องศาข้างบนนี้กันนะ ซึ่งถ้าเดินอควาเรียมกับเดินที่เรือฟูจิมาแล้วเนี่ยขึ้นมานั่งชมวิวนั่งพักกันข้างบนนี้ก็ชิลๆดีฮะสบายดีพักสักแป๊บค่อยไปต่อฮะนี่มาชมวิวสวยๆแบบ360องศาที่นี่กันก่อน เนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศโดยรอบอควาเรียมเลย ตรงนู้นมีสวนสนุกด้วยนะสามารถเดินไปเล่นได้แล้วก็ที่สุดท้ายของ pass 4ที่ฮะนี่ก็คือที่นี่ฮะจะอยู่ที่ชั้น3ในตึกของ Nagoya Port Building นี่นะเขาก็จะจำลองเป็นพิพิธภัณฑ์เดินเรือฮะ ก็สามารถไปเดินชมได้สนุกๆแต่ว่าที่ ห้ามพลาดแนะนำเลยนี่ฮะเครื่องขับเรือจำลองมาเล่น simulator เครื่องนี้กันได้เลยเล่นฟรีฮะ ไปต่อกันที่นี่เลย Nagoya City Science Museum ฮะหรือว่าพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เมืองนาโกย่านะฮะที่นี่ห้ามพลาดเลยนี่เราชอบเจ้าเครื่องนี้มากฮะนี่ใครเคยเห็นพายุทอร์นาโดแบบใกล้ชิดแบบนี้ไหมนี่ฮะนี่เครื่องนี้คือเครื่องจำลองพายุทอร์นาโดฮะมันจะจำลองการเกิดของพายุให้เราเห็นเนี่ยตั้งแต่แบบเริ่มเลยนะจนขึ้นเป็นตัวพายุเลยนะนี่เดี๋ยวรอดูนะ ต้องบอกว่าเฮ้ยสนุกดีเรื่องนี้แล้วก็ เปิดหูเปิดตามากๆอ่ะนี่ฮะ ซึ่งในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเขาก็รวมเรื่องราวของวิทยาศาสตร์แขนงต่างๆไว้ให้แบบเราเดินชมเดินดูแล้วก็ได้ลองเล่นจริงๆด้วยนะ ซึ่งแทบจะทุกจุดเขาก็จะมีแบบว่าจุดที่ให้เราได้สามารถมีส่วนร่วมกับการทดลองแต่ละอย่างของวิทยาศาสตร์ที่เขานำเสนอด้วยนะอันเนี้ยสนุกมากๆนะที่นี่แนะนำเลยยิ่งใครพาน้องๆเด็กๆมานี่รับรองว่าสนุกเลยหรือแม้แต่ผู้ใหญ่แบบเราอย่างเงี้ยฮะเรียกว่าเดินแล้วก็เพลินมากๆอ่ะนี่ดูฮะเครื่องนี้เห็นไหมเป็นประโยชน์ทางโดจำลองเครื่องนี้เราชอบมากนะ ในส่วนของชั้นอื่นๆนะก็อย่างที่บอกไปก็คือมีความน่าสนใจในทุกชั้นเลยนะแล้วก็ที่นี่มีไฮไลท์อันหนึ่งก็คือตัวที่เป็นท้องฟ้าจำลองนะเป็นท้องฟ้าจำลองที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะก็คืออยู่ที่นี่ด้วยนะเสียดายวันที่เรามานี่บัตรเต็มนะฮะก็เลยไม่ได้เข้าไปดูฉะนั้นใครมาที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นาโกย่าอย่างนี้แล้วอย่าพลาดเลยนะท้องฟ้าจำลองที่นี่เข้าไปชมกันได้ฮะ นี่เอาใจใส่ช็อปกันบ้างดีกว่าที่นี่เลย Mitsui Outlet Park Jazz Dream Nagashima ฮะ อันนี้ก็จะอยู่นอกเมืองนาโกย่ามานิดนึงนะแต่ว่าเดินทางสะดวกสามารถขึ้นรถบัสที่เมเทสึบัสเซ็นเตอร์นะที่สถานีนาโกย่ามาถึงที่ได้เลยประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองที่นี่ต้องบอกว่ารวมร้านแบรนด์เนมไว้เยอะมากแล้วก็ ร้านดีๆทั้งนั้นเลยต้องบอกว่าไป outlet มาหลายที่ในญี่ปุ่นเนี่ยที่นี่เราให้ติด number one เลยนะถือว่าช็อปดีแล้วก็เยอะมากๆใช้เวลาอยู่ได้ทั้งวันเลยฮะวันที่เรามานี่เราอยู่ที่นี่ทั้งวันเต็มๆเลยนะนี่ต้องบอกว่าเดินกันเพลิน ตัวเบาเลยฮะ ไปกันต่อที่นี่เลยพิพิธภัณฑ์อนุสรณ์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี toyota ฮะ นี่ที่นี่ต้องบอกว่าเขาก็จะนำเสนอเรื่องราวของ toyota นะตั้งแต่ day one จุดเริ่มต้นนะที่เขาเริ่มจากธุรกิจสิ่งทอนะจากจักรเย็บผ้า มาจนถึงแบบสิ่งทอที่เป็นอุตสาหกรรมต่างๆนะแล้วก็ค่อยไล่มาเป็นเครื่องจักรแล้วก็ไล่มาจะเป็นรถยนต์นะต้องบอกว่าใครที่เป็นสาวก toyota หรือไม่เป็นสาวกก็ตามนะมาเดินที่นี่รับรองได้ความรู้แล้วก็ได้ inspire มากๆเลยจาก history ที่เขานำเสนอนะ ต้องบอกว่าเป็น museum ที่ใหญ่มากๆเนี่ยแล้วก็นำเสนอได้ดีมากๆเลยนะ เนี่ยของยุคปัจจุบันที่แบบเป็น robot ก็มีนี่แบบนี้ นี่ฮะเคยเห็นไหมนี่โมเดลรถ toyota คันแรกนะทำจากไม้นะนี่เขาก็จำลองให้ดูเลยว่าสมัยก่อนเป็นแบบนี้ แล้วตรงส่วนนี้ก็จะเป็น โซนที่เป็นรวมรถรุ่นต่างๆ toyota แต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะนี่ฮะ แล้วก็ที่ชอบมากๆเนี่ยเขาจำลองถอดชิ้นส่วนจริงๆมาให้ดูเป็นส่วนๆแบบนี้เลยนะรวมถึงมีการนี่ฮะ จำลองการผลิตรถยนต์จริงๆมาให้เราดูแบบนี้ด้วยนะตื่นเต้นน่าสนใจมากๆเลยที่นี่เรียกว่าทำดีจริงๆนะเนี่ยเราจะได้เห็นแทบทุกขั้นตอนตั้งแต่การประกอบไปจนถึงออกมาเป็นรถจริงๆที่นี่เลยนะ นี่เอาใจคนชอบถ่ายรูปบ้างดีกว่าที่นี่เลย tsutaya bookstore ที่อิออนมอลล์โนริทาเกะการ์เด้นฮะ ที่นี่ต้องบอกว่ามีมุมลับที่ สวยจริงๆ แล้วก็อลังการดีฮะนี่กับมุม wall ยักษ์ที่มีหนังสือมากมายแบบนี้ฮะนี่เรียงเป็น background ให้เรามาถ่ายรูปนะฮะ ซึ่งเขาก็ตั้งอยู่ในร้าน tsutaya bookstore นะที่ออนมอลโนริทาเกะการ์เด้นเนี่ยนะฮะก็เดินเข้ามาถ่ายรูปกันได้เลยนะ ที่นี่เป็นร้านหนังสือที่ใหญ่มากๆ แล้วก็มุมนี้นี่อลังการจริงนะนี่กินพื้นที่2ชั้น แล้วก็ที่เราเห็นกำแพงหนังสือขนาดยักษ์มาคือมาขนาดนี้เนี่ย เขาใช้เทคนิคก็คือใช้การสะท้อนของกระจกช่วยด้วยฮะ นี่แต่ว่าสวยจริงๆ ไปกันต่อเลยต้องที่นี่ห้ามพลาด nabana no sato Illumination ฮะ ที่นี่ก็เป็นสวนดอกไม้ที่เขาประดับไฟไว้ได้แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการติดอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยนะ โดยจุดไฮไลท์ที่น่าสนใจก็ต้องที่นี่เลยฮะ ที่เป็นอุโมงค์ยักษ์ฮะ Tunnel of Light ตรงนี้ ซึ่งเป็นอุโมงค์ที่เขาประดับไฟด้วยความยาวถึง 200 เมตรนะ แล้วก็ประดับไฟไว้อลังการจริงของจริงสวยมากๆไหมแล้วพอเดินเข้ามาด้านในก็ต้องว้าวอีกครั้งนะด้วยนี่เลยภูเขาไฟฟูจิจำลองฮะอลังการจริงๆนะของจริงนี่ประดับไฟแบบสวยงามมากนะผสมผสานกับเทคนิคแบบปิ้งแล้วก็มี light and sound ที่แบบอลังการจริงฮะสวยงามมากๆฮะมาถ่ายรูปตรงนี้เพลินเลยอะแต่ถ้ามีเวลาแนะนำให้เล่นเจ้านี้เลยฮะ นี่จานบินยักษ์นี่ไอแลนด์ฟูจิฮะ อันนี้ก็จะสามารถขึ้นเจ้าจานบินนี้ไปชมวิวมุมสูงของสถานที่อย่างนี้ได้ด้วยฮะ มานาโกย่าก็ต้องมานี่เลย nagoya castle ฮะ ปราสาทนาโกย่าหนึ่งในปราสาทที่สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะ นี่ที่นี่ต้องบอกว่าวันที่เรามาเขาปิดซ่อมนะตัวปราสาทเข้าไปด้านในไม่ได้ก็ได้แต่เที่ยวเดินดูความงามรอบๆนะฮะ แล้วก็สามารถเข้าตรงโซนนี้ได้นะที่เป็นเหมือน เรือนรับรองของโชกุนในสมัยก่อนฮะนี่สามารถเข้าไปชม ความงามของ ศิลปะด้านในได้เลยนี่ฮะเขาก็จะมีห้องต่างๆ เปิดไว้ให้เราได้รับชมแบบนี้ ใครจะมาเที่ยว nagoya castle ก็ลองเช็คกับทางเว็บไซต์ก่อนก็ได้นะฮะว่าตัวปราสาทเขาซ่อมเสร็จเมื่อไหร่ก็มาจะได้เที่ยวได้ครบๆฮะ นี่อีกหนึ่งสถานที่น่าสนใจฮะ เป็นท้องฟ้าจำลองใจกลางเมืองเลยนะ Konica Minolta Planetarium Nagoya ฮะ อันนี้ก็จะเป็นท้องฟ้าจำลองของบริษัท Konica Minolta ที่เขาสร้างขึ้นมานะ เราก็สามารถเข้ามาชมภาพยนตร์ บนจอโค้งแบบ 360 องศาแบบนี้ได้เลยนะ ก็มา ดูกันเพลินๆนะหรือจะนอนดูก็ได้แบบนี้นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจมากๆนะโดยเรื่องที่เขาฉายบนจอเนี่ยก็จะเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆนะตามแต่ละรอบนะ ซึ่งเราสามารถเช็คเรื่องและรอบได้จากทางเว็บไซต์ของสถานที่ได้ก่อนมานะฮะ และอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจในเมืองนาโกย่าขอแนะนำไปที่นี่เลย Book Off Super Bazaar ฮะอันนี้เรามาที่สาขาซากาเฮะนะ ก็จะอยู่ใจกลางนาโกย่าเลยฮะ สาขานี้ต้องบอกว่าโหของเยอะจริงๆ ของมือสองแบรนด์เนมมากมายให้เลือกเลยฮะ ใครเป็นสายช็อป นี่แนะนำให้ลองแวะมาดูฮะรับรองว่าได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปแน่นอน ที่นาโกย่านี่ต้องบอกว่าของมือสองเนี่ยพวกแบรนด์เนมนี่นะ ต้องบอกว่าสภาพดีนะแล้วก็ราคาดีมากๆเทียบกับหลายๆเมืองที่เคยไปมาถือว่านาโกย่านี่เป็นเมืองหลวงของของมือสองเลยฮะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่จุใจกับสาขาซากาเอะเมื่อกี้นั่งรถไฟออกมาอีกสักพักหนึ่งนี่ก็จะมาที่สาขาเซยูฮะอันนี้ก็จะใหญ่มากๆเหมือนกันเป็น Book Off Super Bazaar อีกสาขาหนึ่งที่ของเยอะมากๆแล้วก็ราคาดีสภาพของคือดีมากจริงๆชอบเพลินมากจริงๆนะที่นี่ใครชอบก็ลองแวะมาดูนะฮะ เอาใจสายสปอร์ตกันบ้างไปที่นี่เลย Alpen Nagoya ฮะที่นี่เป็น flagship store ด้วยนะใครอยากซื้อรองเท้า On Cloud นี่แวะมาที่นี่เลยรับรองว่าได้แน่นอน ที่นี่ก็ตั้งอยู่ย่านซากาเอะนะเดินทางสะดวกมากอยู่ใจกลางเมืองนี่แหละแถวหลังช็อปเลยที่นี่เขาก็มีแบรนด์สปอร์ตเพียบเลยนะนี่แล้วก็มีช็อปที่เป็นของ On Cloud ด้วยนะก็บอกว่าที่เรามานี่ถือว่าสินค้าเยอะนะไซส์ครบแล้วก็คนไม่เยอะมากที่สำคัญนี่รับรองมาได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอน และนี่ก็คือ 12 ที่เที่ยวนาโกย่าที่น่าสนใจนะที่แบบนี้มันต้องไปที่เราเอามาแชร์กันในวันนี้นะฮะส่วนสถานที่อื่นในนาโกย่าเนี่ยต้องบอกว่ามีเพียบเลยนะที่น่าสนใจใครจะมาเที่ยวนาโกย่าก็ลองวางแผนกันดูนะ